หลวงพ่อกั่นเป็นเหรียญข้างกระบอก เพราะฉะนั้นเหรียญข้างกระบอกจะต้องมีรอยอัดกระบอกนะครับ นี่เห็นชัดเจนเลยนะครับนี่เห็นไหมครับเห็นไหมเป็นสันเลยเป็นสันเลยนะครับ บางเหรียญมีติ่งชัดๆนะครับ บางเหรียญมีติ่ง บางเหรียญไม่มี อย่างนี้เห็นสันกระบอกเลยนะครับนี่ครับเห็นสันของกระบอกครับ งานข้างกระบอกเนี่ยจะเป็นสันนะครับต้องบอกเพื่อนๆนะบางทีเอ๊ะทำไมขอบมีสันเห็นไหมเนี่ยเป็นสันเห็นชัดเลยนะครับเนี่ยเป็นสันกระบอกเห็นเลยนะครับนี่ข้างบนก็มีนะครับเป็นสันนะสันกระบอกก็คือมีรอยอัดเข้าไปแล้วเหลือเนี่ยรอยคีบนะครับ เป็นคีบข้างกระบอกนะครับ ฝั่งนี้นี่ก็ชัดเจนเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็ชัดเจนเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็ชัดเจนนะครับ โอเคเนี่ยเห็นไหมข้างบนนี่เป็นสันเห็นชัดๆเลยเนี่ย นี่เพื่อนๆดูตรงนี้นี่ข้างกระบอกชัดเจนเลยนะครับ อันนี้ชัดเจนเลยข้างกระบอกนะครับชัดเจนเลยนะครับ เป็นสันข้างกระพระข้างกระบอกต้องมีสันแบบนี้ นี่คือเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อกั่นวัดพระญาติสุดยอดนะครับของความโคตรหายาก